สวัสดีครับ ผม Magix ครับ วันนี้เราจะมาเปิด Strixhaven School of Mage นะครับ เป็นกล่อง Bundle Box นะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้เปิด Collector ไป 6 กล่องแล้ว แล้วก็เซตไปอีก 2 แต่แล้วก็ Draft อีก 1 นะฮะ เดี๋ยวมาชมกันในวิดีโออื่นๆของผมได้นะครับ
เหรอ สวัสดีครับผมเอ็กนะครับคุณเอ็กมาแล้วครับ
ครับ อันนี้ Mr. X นะครับผมซึ่ง
แล้วนี่กล่องเท่าไหร่เนี่ยกล่องเท่าไหร่เนี่ย
กล่องนี้ประมาณ 1,000 กว่าบาทครับผมฮะ
โหแพงเฮี้ยเลย
<laughs> อย่าเมียอยู่ข้างๆครับอย่าเพิ่งพูดราคา <laughs>
1,000 กว่าบาทเหรอ
พยายามปิดปกปิดเมียอยู่
บ้ามันกล่องละ300 เหรียญไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ถ้าเป็นของbundle bundle bundle
Bundle เหรอ bundle คืออะไรอ่ะ
bundle เนี่ยพันกว่าบาทครับ
มันคืออะไรอ่ะมันต่างกับกล่องธรรมดายังไงครับผมเล่นไม่เป็น
หลักบาท ของ bundle เนี่ยครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะ อันนี้เป็นกล่องที่ 2 ของ bundle นะฮะ ข้างในเนี่ยมันจะมีอันนี้ก็เป็นข้างในไม่มีอะไรนะ
อืม อะไร
แต่ว่าครั้งเนี้ย
อ่า มันคืออะไร
มันก็จะมีลูกเต๋าให้
อ๋อเหรอ
นะครับผม แล้วก็จะมี
มีอะไร
junk นะครับ ก็คือขยะพวกฟอยล์พวกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันเป็นเซตเหรอ
มี land ให้ประมาณ 20 land
คือทุกกล่องเหมือนกันหมดเลยเหรอ
เหมือนกันหมดครับ ยกเว้นของอันนี้
อ๋อ
มีคนมา
อันนี้ผมเล่นไม่เป็นนะผมเล่นแต่ Magic ออนไลน์นะไอ้ Magic Arena
นะฮะ
ใช่ไหม
ครับผมก็มาดูกัน
น้อง
ครับ
ๆโอเคแล้วไงอ่ะอ๋อ
ครับ
แต่ละคนจะไม่เหมือนกันเหรอหนึ่งแพ็คนี้
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออันนี้มันก็เหมือนกับแพ็คธรรมดา booster ธรรมดาใช่ไหม
ถูกต้องครับเขาจะให้มา10 booster นะครับผมข้างในใน
อ๋อ
bundle
เดี๋ยวไปเอามือถืออีกอันมาดูราคาให้
ครับ และนี่ก็เป็นฟอยล์ทั้งหมดนะครับ1 เซตที่เป็นฟอยล์กับอันนี้
เอ๊ะมือถือพี่อยู่ไหน
1 ใบนะ เราก็จะของ Strixhaven เนี่ย จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยมีของมีค่าเท่าไหร่นะครับในกล่องนี้ ถ้าไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นเนี่ย มันก็จะไม่มีโอกาสที่จะได้ alternate art เลยนะ เสียดายมากที่ bundle นี้ไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่น แต่ว่าโอกาสได้ก็มันก็จะน้อยเช่นกันนะครับผม แล้วก็ 20 side desk อะไร dice ใช่ไหม หน้า 20 1 อันนะครับผมไว้ทอยเล่นนะครับใน Dungeons and Dragon ซึ่งวันที่ 16 เดี๋ยวผมก็จะเปิดMr. X ครับโทรศัพท์
อ๋ออยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
หาโทรศัพท์ไม่เจอแล้วอ้าวอยู่นี่ตาบอดขออภัยขออภัย
ครับผม โอเค มาเริ่มต่อ
มาเริ่มยังเริ่มยังเดี๋ยวพี่กด list ให้ว่าราคาเท่าไหร่
ฮะ โอเค อันนี้เดี๋ยวผมก็จะแกะด้วยแล้วกัน
ดูไปด้วยเราจะดูแค่ Mythic กับMythic อย่างเดียวแล้วกันนะ
Mystic กับMystical Archive แล้วกันนะครับผม
เพราะนี่เราจะไลฟ์เลยนะครับกดปุ๊บดูราคาปั๊บ
โอเค
แล้วไม่เปิดเพลงอะไรบอกจะเปิดเพลงให้น้องๆฟัง
อ้าวผมก็ลืมโถ มัวแต่ตื่นเต้นมาครับ ก็เอาเราเอาขยะออกไปแล้ว เรามาเริ่มของจริงกันเลย 10 แพ็คนะครับผม เดี๋ยวให้ Mr.
แล้วนี่ไปซื้อที่ไหนมาครับซื้อที่ไหนมา
X ช่วย อันนี้ผมก็ไปสั่งจาก คุณณัฐพงศ์นะครับ หรือว่า ร้านฟิซซี่หรือ
ร้านเกมในกรุงเทพเหรอ
ใช่ครับผม แล้วของเชียงใหม่ของอะไรแล้วแต่นะครับ
แล้วนี่บอกชื่อบริษัทเขาได้คอมป่ะเนี่ย
ก็ไม่ได้แล้วครับ แต่เป็นลูกค้าประจำนะ
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยของ Dungeons and Dragon ที่ผมสั่งกับเขาเนี่ย ก็จะเป็นของ pre-release นะครับจะเร็วกว่า
อันนี้อะไรซิกอันนี้ยี่ห้ออะไรนะอันนี้
1 สัปดาห์
deck อะไร
Strixhaven ครับ Strixhaven
Strixhaven นะครับเดี๋ยวกำลังกดดูราคาให้
ครับ โอเค ผมจะเริ่มเปิดเลยนะ
เริ่มห่วยๆเปิดไปก่อนเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ 10 จังอยู่แล้วนะครับ ของ Common แล้วก็ต่อด้วย
อ่า
uncom
โหใบมันดูยากเว้ย
1 2 และก็ 3 นะครับ แล้วก็ใบต่อไปก็จะเป็น
คือเปิดข้ามหมดเลยแล้วมันห่วยเหรอหรือไง
เพราะมัน uncommon เราจะไม่เสียเวลาไงครับ
อ๋ออ๋อมันห่วยใช่ไหม
ครับเราก็จะเข้าไปที่
เออดู mythic กับสีทองเราไม่ต้องดูหรอ
มันจะมี 2 ใบนะครับ ด้านหลังเสมอ ก็คือ Mystical Archive 1 แบบ
อุ้ย
แล้วก็ธรรมดา1 อัน
แล้วไอ archive คืออะไรอ่ะ
ก็คือมันจะเป็นการ์ด Magic
ไอ listen นะป่ะ
การ์ดพิเศษ
อ๋อเหรอ
ใช่ ซึ่งจะเป็นรุ่นโบราณทั้งนั้นเลยนะฮะ
อ๋อ alternative art ใช่ไหม
Divine Gambit อย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมันจะเป็นสามารถมี rare ได้ 2 ใบเลยนะครับในซองหนึ่ง
อ๋อเหรออ้าวแล้ว mythic ไม่มีเหรอ
ก็ตอนยังใจเย็นๆครับเชน random random นะครับ
อ๋อ random ใช่ไหม random เหรอ
มี rare แหมนะ
เหรอ
เปิดมิ
อ๋อมันมี rare ด้วยนี่แต่ว่าอันนี้มันดูรูปไม่ได้อะ
อ๋อ
ไม่รู้ราคา
กดเซตตรงนี้ไง
ดูยังไง
Rarity ไง
ไม่กดให้มันดูเป็นรูปได้ป่าวะ
เอาออกไม่ได้
นี่ทำครั้งแรกนะครับจะเพี้ยนๆหน่อย
ครับ ฮะ ก็10ใบนะครับ ถ้าเป็นของรุ่นอื่นอะไรอย่างเงี้ยที่จะมีฟอยล์แซมมาด้วยอย่างเงี้ยมันก็จะเหลือ9ใบ common นะ
อืม
แล้วก็จะมีแถมเป็นฟอยล์1ใบ แทนนะครับ ของ uncom เราก็จะเปิดไปเลยนะ เพราะเรา ไม่ต้องแคร์มากนี่ไง Mythic ใบแรกมาแล้ว
เจ๋งเปล่าเจ๋งเปล่าเจ๋งเปล่า
นะครับ เป็นมังกรนะครับ
อุ้ย
ทานาซาควอนดริกนะครับผม
น้ำเงินเขียวเหรอ
ตัวนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นมังกรที่ห่วยที่สุดในกลุ่มนะครับ
เทนดริก
ถ้าจำไม่ผิด
อ๋อ $2ครับเทนดริกนี่นะฮะเทนดริกเทนดริก
ดูได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็มาลุ้นกันต่อไปว่าเป็นอะไร Get Pack เปล่า ไม่ใช่
อุ้ยอุ้ย mythic เหรอ
Increasing Vigilance Mystic 2 ใบติดเลยนะฮะ
โอ้โหโคตรโชคดีเลยอะ
แต่ใบนี้ก็เป็นใบที่ห่วยที่สุดของ Mystical Archive เช่นกันนะครับ
ใช่เหรอรู้ได้ไงอ่ะ
เพราะผมจำได้ผมเปิดบ่อย
อินอะไรวะเปิด
Increasing Vigilance
เออให้มันตรงๆหน่อยเดี๋ยวเออเดี๋ยวน้องๆเขามองไม่เห็น
ครับ โอเค
เดี๋ยวก่อนนะสองแดงใช่ไหม
ครับ
โอ้โหไม่อยู่ใน list ครับ
ครับ เป็นใบขยะสุดในกลุ่ม Mystic นะ
ถ้าเกิดไม่อยู่ใน list เนี่ยแม่งไม่ถึงบาทันะฮะ
ม นไม่ใช่อยู่ใน list ครับ มันต้องแยก list กัน เพราะอันนี้เป็นธรรมดา
เอ้าเหรอ
ก็ต้องไปเปิดMystical Archive อีกทีหนึ่ง
โอ้โหงงมากเลยอ่ะ
ใช่รุ่นนี้จะเป็นอะไรที่คล้ายๆกับModern Horizon ที่มีแบบ Retro มีอะไรก็ว่าไปนะฮะผมทิ้งอันนั้นทำไมช่างมันต่อเลยแล้วกัน
อ๋อนี่ไงเป็น list แบบรูปได้ละเออแล้วดูเป็น Mythic Archive ดูยังไงอ่ะ
ต้องเปลี่ยนช่องนี้ครับ ข้างบนเลย เนี่ย
มันไม่มี
นี่ไงเป็นเซตไง
อ๋อ
เปลี่ยนเป็น Mystical Archive
ไหนอะ เดี๋ยวตัดต่อเอาแล้วกัน
อ๋อมันต้องเปลี่ยนอะไรคนละช่องคนละช่อง
เออช่างมันเถอะครับช่างมันเถอะครับ
เออ
<laughs> ใช้ไม่เป็นครับ
นะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวน้องๆแบบ
อืมนะ
เฮ้ย เปิดอะไรวะ
อ่า มาต่อต่อต่อ
ต่อนะครับ 1 2 3 4 5 6
เบิร์นแรงจังเลยอ่ะ
7 8 9 อ้าว
ไม่รักษา part เลยเหรอ
9 นะครับ ทำไมกลายเป็น อ๋อ Lesson Card ถ้า Lesson Card ก็มีโอกาสได้เป็น Rare เช่นกัน นี่นะครับ เราได้ Rare กันละ
มันเป็น list แล้วกัน อันนี้เป็น rare ปะ
Rare ครับของ
สีอะไรแดงสองใช่ไหมเดี๋ยวดูราคาให้เดี๋ยวจะได้น้องๆจะได้ดูราคาด้วยเผื่อคนไหน
ใช่ เป็น Lesson Card นะฮะ
collect card
อันนี้ไม่ได้เก่ง ไม่ได้แจ๋วมาก
ไม่ได้
อย่าไปเสียเวลาดูเลยครับ มัน
นี่ไง illusion อะไรป่ะ
ใช่ครับ
illusion เนี่ย
Illuminate History ครับ
อยู่ 0.01 สตางค์นะฮะ
นี่มัน ticket ครับ
ticket เหรอ อ๋อ
โถ Mr. X
แล้วมันดูยังไงวะ
Mr. X ต้องปรับก่อนครับผม เป็นดอลลาร์ก่อน
เป็นดอลลาร์ทำไงอะ
นี่ไงเปลี่ยนข้างล่างนี่ ตรงเนี้ย
ปกติใช้แต่บนคอมไง
นี่ใน MTG เนี่ยเป็น Tabletop
อ๋อโอเค อ๋อ
Illuminate History นะ
เดี๋ยวก่อนนะIlluminate
เราก็อ่านกันไปก่อนแล้วกันนะ
สอง อันถัดไป สองแดงเจอแล้ว
เจอไหม
Illuminate ไม่มีราคาว่ะ ไม่มีราคา
Mr. X ต้องกด เดี๋ยวเอาตัวเลขออกไป ตัวเลขออกไป งั้นผมต่อเลยนะเพราะมันไม่มีราคาหรอกใบเนี้ย แล้วก็ uncom นะครับผม หนึ่ง
อะไรวะ ใช้ไม่เป็นเอองั้นอย่าไปสนใจราคาเลยนะครับวันนี้
สอง เดี๋ยวงงนะฮะเนี่ย
เดี๋ยวสับสนเดี๋ยวสับสน
แล้วต่อมาก็
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
Gnarled Professor ใบนี้ก็โอเคนะครับ
เออ สองเขียว
สองเขียว แล้วก็สอง colorless นะ แล้วก็ใบต่อไปก็ Divine Strike Uncommon นะครับผม
อืม
เดี๋ยวจะให้ Mr. X เปิดอีกฮะ
อ๋อ39 เซนคืออะไรที่มันแบบ เอาอย่างนี้แล้วกันถ้าเกิดไม่ใช่ห้าใบแรกเนี่ยคือห่วยหมดต่ำกว่า1 ดอลลาร์ไม่ต้องไปดูมาเลย
ใช่ ครับ เราจะไม่ใส่ใจ
จังจังไปเลย
เพราะอย่างที่บอกคือ Strixhaven เนี่ย
ของดีเนี่ยมันอยู่แค่
ของดีจะต้องเป็นภาษาญี่ปุ่นนะใช่
อ๋อเหรออ๋อเอาแล้วซื้อภาษาอังกฤษทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าผมเปิดคอมไอ collector ไปตั้ง 6 กล่องอะนะ ผมก็อยากจะโชว์น้องๆ ว่า bundle เนี่ยมันมีอะไร แล้วก็เซตมันมีอะไร
อ๋อ
แล้วผมก็ซื้อเซตแบบญี่ปุ่นมานะครับ เพื่อที่จะเอาฟอยล์พิเศษ แต่ว่าได้มาธรรมดามาอันหนึ่งก็เลยเออช่างมันไม่คุ้มไม่คุ้มนะ
อ๋อโอเคได้ละได้ละ
สุดท้ายถ้าน้องๆจะเอาไปขายเนี่ย น้องๆมีการเป็นภาษาญี่ปุ่นอย่างเงี้ยไม่มีใครเขาเอาหรอกครับผม ราคาลดเหลือแค่10 rate 10 เอง นะอย่าไปซื้อเลยซื้อภาษาอังกฤษดีกว่าครับ
อืม โอเค
rare ใบต่อไป
จำได้หมดแล้ว อะไร
Dramatic Final Final
เขียวสี่อันเหรอ
ใช่ อย่าไปดูเลยครับ อันนี้ก็ห่วยพอกัน
อันนี้ห่วยชัวร์
ครับ แล้วก็
ต่ำกว่า1 ดอลลาร์เราคงไม่ต้องเสียเวลานะฮะจะดูว่าแพ็คเนี่ยเราจะได้เงินคืนเท่าไหร่เพราะเราลงทุนไป1,000ใช่ไหม
Thrill of Possibility ใช่ 1,000 บาทใช่ใช่
พันบาทพันบาทจะดูว่าขาดทุนเปล่าถ้าทางจะขาดทุนนะ
มีลุ้นสูงครับ และก็เราก็ได้อันนี้มาฟอยล์หนึ่งใบนะครับผม เป็น land
วิ foil land เหรอ
ครับ land common ครับไม่มีอะไร
ไม่น่ามีนะ land ห่วย อะ land อันนี้ห่วย
land common land common แล้วกล่องซองที่ 5 นะครับเดี๋ยวผมจะ
อุ้ยมี Scry One ด้วยเหรอโอ้โหใช้ได้แต่แพงจ่ายสี่นะ
Mr. X เขาจะเล่นแต่ Arena นะครับผม Magic Gathering Arena เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ได้ใส่ใจการ์ด Material เหมือนของเราเท่าไหร่
เปิดเสียงอีกนิดนึงดิเพลงเบาไปหน่อย
นะฮะ ได้ได้ได้
น้องๆได้ยินเปล่าไม่รู้เพลงดังไปก็ช่วยไม่ได้นะครับ
ก็ลดเสียงเอาแล้วกันนะเออ
<laughs> มาอ่านต่อไป
โอเค
เก้าใบแรกเอาออกใช่ไหม
ครับหนึ่งสองแล้วก็
อะไร
โอเค Accomplished Alchemist นะครับผม
สีเขียวเหรอ
Accomplished Alchemist เดี๋ยวส่งให้ Mr. X ก่อน แล้วก็ Village Rites เป็น Uncommon นะครับ
ไม่มีเลยอ่ะ
ของสลับ Mystical Archive ไม่ค่อยดี
อ๋อนี่ไงนี่ป่ะเมื่อกี้ป่ะอันนี้ป่ะ
ใช่ใช่ไม่ใช่คนละอันคนละอันคนละอัน
อ๋อไม่ใช่นี่ เดี๋ยวดูไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเอานี่มาให้พี่ดูแล้วเดี๋ยวพี่เช็คราคาให้ว่ามี
ครับ ไม่ Mr. X ครับ เดี๋ยวห้าซองหลังเนี่ยจะให้คุณเปิดนะ
ทำไมอ่ะ
สนใจไหม
ไม่เปิดเองเลยขี้เกียจพูด
มามา
วันนี้ลืมตัดเล็บมาครับ ไม่อยากเอามือออกกล้อง
ฮะ ใครที่สนใจ ช่องของ Mr. X เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะส่งมีลิงก์ให้นะครับซึ่ง
อ๋อไม่ต้องลิงก์หรอกครับมาตอนนี้เลิกทำไปแล้วฮะ
อ้าวเหรอครับ
ขี้เกียจทำครับ
แต่ว่าคนดูเยอะมากใช่
ช่วงนี้โควิดอยู่
เห็นถ้าเรื่องเกม Final Fantasy หรืออะไรเนี่ย โอ้โห Mr. X ใน subscriber เป็นหลายพันนะครับผม
หลายพันเอง
ติดเป็นหมื่นป่ะ
ไม่ต้องไปอวดเขาอายเขา <laughs> อ่ะ
<laughs> โอเค
มาเปิดเลยอ่ะ
rare ต่อไปชื่อ <coughs> Tempted by the Oriq
จำไม่ได้ในนี้ไม่มีอ่ะ
นะครับ
ห่วยแน่นอนครับ
ห่วยแน่นอนครับ แล้วก็ Whirlwind Deny นะครับ
ไหนเวอร์วินดูนะ
Uncommon ธรรมดาครับ Whirlwind Deny
นี่ก็ห่วยแน่นอนครับ
จะอยู่ไม่อยู่ใน list นะครับ เพราะมันเป็นคนละโลโก้
ไม่อยู่ใน list ไม่อยู่ใน list
โอเค ต่อเลยนะ เรายังไม่มีอะไรดีๆเลยนะในเกลือล้วนๆ
เกลือครับเกลือวันนี้แดกเกลือไปก่อนครับ
ครับ
แดกเกลือกับข้าวไข่เจียว
สิ่งเดียวที่เราทำจะทำให้เราได้สตังค์เนี่ยก็คือ
ฮะ
Tainted Pact นะครับผม
คือ ดูแล้วนะยังไงก็ไม่ได้ตังค์เพราะใบสูงสุดมันแค่16เหรียญเอง
ไม่เราจะไม่ดูอันนี้ เราจะดูของ Mystical Archive นะครับผมเราจะไม่มาดูสนใจของ Strixhaven หรอกเพราะของ
อ้าว
Strixhaven เนี่ยได้ของห่วย มันมีแต่ของห่วยๆนะฮะ
อ๋อเหรอ มันจะเป็น promo ป่ะไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ มันจะอยู่ในหมวดของ Strixhaven Mystical Archive ครับ
เหรอ
รุ่นนี้มันจะไม่เหมือนชาวบ้านครับ มันมี 2 ตัวในหนึ่ง
อ๋อเหรอ งงเลย
นะฮะ Strix อะไร Proctor Strix Proctor นะครับผม แล้วก็ Village Rites อีกแล้วนะครับ ผมจะผ่านให้เร็วๆเลยนะ
อ๋อห่วยแน่นอนครับไม่ต้องดูครับ
ไม่ต้องดู
ขาดทุนแน่นอนฮะเท่าที่ดู โอ้ยใบนี้41เหรียญเลยเหรอ
อ๋อ มันเป็นไอ้นี่ไง X borderless
อ๋อ borderless แล้วเราได้ borderless บ้างยัง
ไม่มีครับในนี้ไม่มี ต้องเป็น collector booster เท่านั้นนะครับผม
อ๋อในนี้มันจะไม่มี
ใช่ อันนี้เป็น
borderless เหรอ
bundle ธรรมดาครับ ที่จะให้ 10 แล้วก็ให้ลูกเต๋าให้ของเล่น
อ๋อ
จิกก๊อกจิกก๊อกมานะครับ
แล้วถ้าเกิด collector นี่กล่องเท่าไหร่อะครับ
Hall of Oracle Collector กล่องก็จะประมาณ 8,000 บาทนะครับผม
8,000เลยเหรอโอ้โหแม่ง
ใช่ครับเพราะฉะนั้นผมพยายามจะเบาๆที่สุด
ขาดทุนแน่นอนขาดทุนแน่นอนน้อง
แต่ Collector คุ้ม Collector เนี่ยจะได้เป็นฟอยล์แล้วบางครั้งก็จะได้ ได้ภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ Collector เนี่ยคุ้มสุดละ
ๆอืมอ่า
ถ้าจะซื้อต้องซื้อ Collector
อ่าต่อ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 
นี่ซองสุดท้ายแล้วยังไม่หมดดีกว่าเหลือ2ซอง
มาเปิดเร็วๆนานแล้ว
ใจเย็นๆครับมันเหนียวมากเลยครับครั้งเมื่อวานเนี่ยผมเปิด
อืม
Modern Horizon 1 ไป2 กล่อง
อ่า ดู
มือผมปวดระบมหมดเลย
ดูเวลาดูฝรั่งมันเปิดเปลี่ยนสี่กล่อง10 นาทีเอง
ก็ไอ้นั่นมันซาดิสอ่ะ <laughs>
แม่งร้านขาย
เปิดเลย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 
การ์ด
Manifestation Sage ครับใบนี้ก็ไม่ได้แรงไม่ได้แพงเท่าไหร่
ห่วยแตกครับไม่มีใน list ครับ
อ้าวนี่ครับ Demonic Tutor ใบที่แพงที่สุดขอ
ไหน ของนี้เลยเหรอเฮ้ยไอ้ Demonic Tutor มันดังนี่
ง ดังครับ
ตั้งแต่เด็กแล้วนี่ใช่ไหมอันนี้
ใช่ครับผม
reprint เหรอ
Reprint ครับ
ไหนวะมันจ่ายอะไรจ่ายสองดำเหรอ
มันจะอยู่ในหมวดตรงนี้
อะไร
Mystical Archive สิ
มันไม่มีอ่ะ
คุณนี่ <coughs> กลับเข้าไปตรงนี้ก่อน ซิล
อ๋อกดไปเถอะเซียวเหรอ
เข้าไปที่ price ก่อน price ของไอ้นี่กล่องของกล่องก่อน
อ่าเดี๋ยวจะดูราคาให้นะน้องๆ price อยู่ไหนวะ
price กดไปที่ price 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 deck ไง
เด็กเหรอ
ไม่ใช่การ์ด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 
ไพ
price
แล้วไง
นะครับผมคราวนี้ก็เข้าไปเนี่ยตรงนี้มันจะมี format ต่างๆก็คือเข้าไป Adventure Strixhaven Scope Mate ไม่ใช่ต่อมาก็นี่ไง
อ๋อดู
Codify อะไรวะ
เอ้ยก็นี่ไง Strixhaven ก็ถูกแล้วไง School of Mage ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องอยู่ใน
อ้าว
Mystical Archive
นี่จะกู้อาคายอะไร
เดี๋ยวผมดูในคอมง่ายจ้ะง่ายกว่าเยอะ
เออเปิดดิเปิดในคอมเพราะนี่ใบเจ๋งสุดนะเราขอกดดูหน่อย
ใบเจ๋งสุดแล้วที่คุณจะสามารถเปิดได้นะครับ สำหรับ ถ้าไม่รวม Time Warp นะแต่ Time Warp เนี่ยมันราคาตกไปเยอะยังไงทำ
มี Time Warp ด้วยเหรอ
ใบนี้จะไม่มีทางราคาตกนะครับผมเนี่ยเวลาเข้าไป
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว Mystical Archive
ใช่ใช่ไหมมันจะมีสองอัน
อ๋อมันคนละอันกันเหรอ
ใช่แต่ว่าอยู่ในอันเดียวกันในซองเดียวกัน
อ๋อเนี่ยอ๋อ Demonic Tutor นะ
Demonic Tutor
เจอแล้ว2เหรียญเองทุเรศ
42.5 เหรียญคุณดูยังไง
แล้วทำไมอันนี้มัน2เหรียญเองอ่ะอ๋อ
ticket อะดิ
ticket ทำไม ticket มันถูกอ่ะ
ก็เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องมี
ครับเดี๋ยว
โอเคเปลี่ยนต่อเลยนะครับเพราะใบนี้แพงที่สุดในกลุ่มแล้วของ Strixhaven นะครับผม และก็ซองสุดท้ายนะครับแสดงว่า bundle เนี้ยคืนคนผมแล้ว
อ๋อเจอแล้ว Mystic Archive 42เหรียญ
ใช่
นี่เดี๋ยวกดให้น้องๆดู
นะครับแค่นี้เราก็คืนทุนกล่องนี้แล้วนะ
อ๋ออ๋อมึงจำได้ใช่ไหมว่าอันไหนไม่อันไหนเจ๋งไม่เจ๋ง
จำได้หมดทุกใบฮะ
เดี๋ยวให้น้องๆดูก่อน
มีฟอยล์ด้วยนี่
โชว์ นี่42เหรียญนะครับ proof
ครับ ครับ
อย่างนี้คุ้มแล้วดิ3 4 3 5 15ได้1,500 จ่ายไป1,000ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่
ใบนี้ใบเดียวอยู่
ใบนี้อยู่แล้วบูอยู่สำหรับสองกล่อง
ที่เหลือ เป็นของกำนัน
ของคนหลังDouble Major อย่างเงี้ยขยะนะครับไม่มีอะไร <laughs> ผมก็ตื่นเต้นแล้วก็มีฟอยล์ใบนี้สุดท้าย
นี่อะไรโอเคเอา อะไรอุ้ยเป็นฟลอยอะไรอ่ะ
เป็นโอ้ ภาพไม่ชัดเลย
อ๋อเป็น uncommon เหรอ
common ธรรมดาขยะจบแล้วโอเค
common เหรอ หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ10ซองนะครับมา recap กันนะครับเราได้10ซองนี้เราได้Mythic มา 3ใบนะฮะ
ไหนไหน อาคายเป็นไหนเอาอาคายมาก่อนเนี่ย ไม่อาคายมีใบไหนบ้างที่เป็น rare กับไอเนี่ย
Mythic มี2ใบ
มีสองใบเองเหรอ
มีใบที่แพงที่สุดและใบที่ถูกที่สุดนะครับ
แดงคู่เนี่ยเหรอ
ใช่
แดงคู่ แม่งไม่อยู่ใน list อะต่ำกว่า$1
ก็บอกแล้วไงอันนั้นมันห่วยสุดในกลุ่ม
อ๋อนี่ไง
นี่ไง
อันนี้หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญเท่าไหร่ 1เหรียญ 60 1เหรียญ60เซน
1 เหรียญ60 เซน <coughs> โอเคครับแล้วก็ใบนี้มังกร
มังกรไหน
หายไปไหนล่ะนี่
อันนั้นธรรมดาปะ
มันในธรรมดา
อ๋อไงขี้เกียจเปลี่ยนละ
โอเค
แล้วก็อันนั้นก็ห่วยแตกอยู่ดี อันนั้นได้เท่าไหร่มั้ง10ไม่เกิน10เหรียญ5เหรียญนะปะ
ประมาณนั้นแหละครับโอเคนะครับได้3ใบใน10แพ็คก็ถือว่าเก่งมากแล้ว ผมว่า
มันไม่โฟกัสอ่ะ
ไม่โฟกัสโอเคครับขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในวิดีโออื่น
ครับ วิดีโอหน้าจะทำอะไร
จะเปิดDungeons and Dragons นะครับผมสั่งซื้อ Collector ไว้4กล่องแล้วก็เซตเอ้ยแล้วก็เซตไว้
มึงซื้อเฮียอะไรตั้ง4กล่อง
4 กล่อง ก็บอกว่า <laughs> เดี๋ยวเมียได้ยิน <laughs> ขอบคุณมิสเอ็กมาก
แพงแพงเฮีย
ขอบคุณมิสเอ็กซ์มากครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันนะ
สวัสดีครับครับผม
ในวันที่ 16นะ สวัสดีครับ